สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันเก้า โฉม Minor Change ตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านข้าง ม่านหลัง แอร์หลังครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ จัดทรงมาให้แบบนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ล้อ สิบแปด ยางใหม่ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆ เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถปี สองพันเก้า สองจุดศูนย์ จี ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ชุดแต่งแบบนี้ครับ เป็นโฉม Minor Change แล้วครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ แถวมินบุรีนะครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านครับ คันนี้สภาพดีมากๆครับ ใครหาใช้งานคุ้มเลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถสมบูรณ์สวยๆแบบนี้มาชมมาเช็คดูได้ครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ภายในตกแต่งลายไม้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็มีแอร์หลัง แล้วก็มีม่านข้าง แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในกลุ่มแฟนเพจแฟนคลับของ Toyota Camry นะครับ หรือเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะมี คนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆเลยนะครับ สำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการนำเสนอขายนะครับ ก็คือคัดเช็ค การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำคัดสวยเช็คสวยดูแลเก็บงานให้เรียบร้อย ซื้อไปใช้ได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ กับทรงหรูสวยๆแบบนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนได้ หกพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปี รถสวยๆ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ มาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหา Camry นะครับ มาชมดูก่อนนะครับ รถสวยพร้อมใช้ ท่านใดกำลังสนใจหรือกำลังหา Camry นะครับ ตัวนี้ปี สองพันเก้า ครับ โฉม Minor Change นะครับ รถสภาพสมบูรณ์ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ เราคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ Camry รุ่นนี้ทนทานนะครับ ใกล้ๆขับสบายๆเลยครับ และก็ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครสนใจก็มาดูมาทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถสวยๆ ทรง วี ไอ พี แนวนี้นะครับ Toyota ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เรื่องความทนทานการซ่อมบำรุงดูแล ก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ หาอู่เฉพาะของ Camry ก็มีนะครับ อยู่ใกล้มินบุรีก็มาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ ทรงหรูน่าใช้ ทนทานดูแลไม่ยาก ดูแลกันสบายๆครับ ก็ ราคาสภาพก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความเข้าใจเลยนะครับ แต่ที่แน่นอนคือคัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจนะครับ มาชมมาเช็คได้เลยครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดครับ